สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แน็ก ชาลีโพสต์แฉคู่ผัวเมียหลังโดนโกง ลั่นชื่อชัด แถมคนเมียยังขู่ใช้พรบคอมพิวเตอร์ จากนี้จะไม่ใจดี หากยังไม่สำนึกจะไม่ไว้หน้าอีกต่อไป ไม่ได้เห็นกันง่ายๆสำหรับแน็ก ชาลีในโหมดเดือดๆ แต่ล่าสุดเจ้าตัวคงทนไม่ไหว ออกมาโพสต์ถึงคนโกง แฉคู่ผัวเมีย ผัวขี้โกง เมียสนับสนุน แถมยังขู่แจ้งพรบคอมกับตน จากนี้จะไม่ใจดีแล้ว แน็ก ชาลีแฉคนโกง โพสต์เดือดผ่านเฟซบุ๊ก ใครโกงอะไรผมนะ หลอกตังผม ทำผมเสียเวลา ตั้งแต่พรุ่งนี้จะไม่เป็นคนใจดีละ ยิ่งพวกโกงแล้วยังไม่รู้สึกตัว ยังกล้ามาพูดบอก จะใช้พรบคอมกับผม เฮ้ย เดี๋ยวรู้กัน ผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะ ยิ่งคู่ผัวเมีย ผัวโกง เมียช่วยส่งเสริมนี่ โมโหจริงๆ สุดๆ ดีแค่ไหนแล้วที่ไม่เคยลงรูปคนโกงหรืออะไร เพราะเห็นว่ามีแต่รูปลงกับลูกกับเมีย เราก็ไม่อยากให้มีผลกระทบกับเด็กหรือคนใกล้ตัวที่ไม่รู้เรื่อง แต่ตอนนี้ดันเจอคู่ผัวหลอกเมียพิมพ์เก่ง คนแรกเลย เทพ เอ็งโกหกข้าหลอกข้า หลายเรื่องผลัดวันมา 3-4 เดือนแล้ว เอ็งนี่มันตอแหลจริงๆ ถ้าพรุ่งนี้เอ็งยังผิดคำพูดกับข้าอีก ข้าจะไม่ไว้หน้าเอ็งแล้วนะเทพ ฮ่าฮ่าฮ่า เมียเอ็งด้วย ทำพูดบอกให้ข้าเตรียมหาทนายกับใช้พรบคอมกับข้า น่ากลัวจุงเบย คู่เอ็งช่างเหมาะสมกันจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เห็นคนลงรูปยุคเก่าๆ เลยหารูปผมเองตอนยุคไฮไฟว์แต่ละรูปหุ่นดีขาสวย ตั้งแต่เด็กๆเลยอะ ผมยิ่งโตยิ่งสวย ผมพิมพ์แล้วดูโหดขึ้นไหม เป็นการพิมพ์โหดๆครั้งแรกเลยนะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ